วันนี้นะครับน้าแก่ก็พามา เยี่ยมชมที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งจังหวัดสตูลนะครับ มาดูพันธุ์ปลาพันธุ์กุ้งพันธุ์หอย โอ้สวยงามมากมายครับ นั่นนะฮะ เดี๋ยวว่าจะทำคลิปจริงๆจังๆอีกสักทีหนึ่งแต่ตอนนี้ดูไปก่อนนะครับ ดูไปก่อน ปลาชื่อปลาอะไรมั่งไม่ต้องถามนะครับ เดี๋ยว รอชม คลิปต่อไปวิดีโอต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะให้ข้อมูลแบบ เต็มๆเลยว่าเขาชื่อปลาอะไรนะครับ เจ้าปลาการ์ตูนเนี่ยเป็นปลา เป็นสัตว์สัญลักษณ์ประจำจังหวัดสตูลนะครับปลานิโมนะครับ ทางศูนย์วิจัยนี่ก็เพาะพันธุ์สามารถมานำไปเลี้ยงได้นะฮะมาซื้อมานำไปเลี้ยงได้ อุ้ยน่ารักครับน่ารักมาก นะครับเดี๋ยวจะพาคุณลูกสาวไป ถ่ายนานๆหามุมดีๆ นะครับไม่สะท้อนแสงอย่างนี้ ค่อยมาชมกันใหม่นะจ๊ะนี่ไงคุณปลาการ์ตูน น่ารักจริงๆครับ พาลูกหลานมาเที่ยวได้นะครับเข้าขอชมได้เลยนะครับ อยู่บริเวณปากน้ำใกล้ๆกับอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตานะครับ เยี่ยมชมได้เลยนะครับทุกวันนะครับ เวลาน่าจะแปดโมงถึง สิบหกนาฬิกานะครับกลางคืนอย่าเข้ามานะครับมันมืดนะฮะ มองไม่เห็นนะครับเขาปิดนะจ๊ะ อ่ามากลางวันได้เลย พาเด็กๆพานักเรียนมาเรียนรู้เรื่องราวต่างๆได้ ครับ ทะเลจะสวยงาม อย่าทิ้งขยะกันนะครับ ได้โปรดครับ ขยะเก็บไว้ ทำให้มันดีๆ อย่าทิ้งเกินการ เพราะมันลงทะเลแล้วสัตว์ทะเลไม่รู้เรื่องก็กินกันไป อ่านี่ก็หอยท้ายเผาครับ นั่นแหละครับ มาชมได้มาเรียนรู้ได้พาเด็กๆมาได้นะครับ ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งจังหวัดสตูลนะครับ กระดึบกระดึบกระดึบหลบซ่อนอุ้ยราคาแพงมากนะฮะกิโลหลายตังค์เลยนะครับ กับหอยท้ายเผา อ่าอันนี้ก็หอยชักตีนครับต่อไป แวะมาเที่ยวมาชมได้นะจ๊ะ